แน่นอนว่า IT นั้นมีความสำคัญต่อการพัฒนาก้าวเข้าสู่ AEC ได้อย่างไร วันนี้นะคะขอต้อนรับแขกรับเชิญของเราค่ะ ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร Waralak วงโดยหวังนะคะ Siricharoen อาจารย์ประจำสาขาวิชาวิทยาการคอมพิวเตอร์ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจากมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ะ
อาจารย์
สวัสดีนะคะค่ะ
นะคะมาพูดถึงเรื่องราวของ IT เนี่ยนะคะก็แน่นอนก็คงจะเป็นเรื่องราวของระบบคอมพิวเตอร์โซเชียลมีเดียต่างๆนี่นะคะอาจารย์นะคะถามก่อนดีกว่าว่าปัจจุบันนี้ค่ะเทคโนโลยีทางด้าน IT ของบ้านเรา ถ้าเปรียบเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านนะคะมีความแตกต่างกันยังไงบ้างคะอาจารย์
ค่ะต้องขอบคุณคุณโอและคุณพัฒนะคะวัน
ค่ะ
ค่ะ
นี้ที่ให้โอกาส คือว่าถ้าเรามองภาพรวมของทั้งเราจะเข้า AEC เนาะปี 2015 เรามองตัวเราว่ายังไงนะคะก็ในส่วนที่ได้ไปดูข้อมูลมานิดหน่อยเนี่ยจริงๆใน
ค่ะ ค่ะ
AEC เราเนี่ยเรายังไม่น่าเป็นห่วงเราอยู่ตรงกลางๆถ้า
ค่ะ
อืม
เราไม่มองสิงคโปร์เนี่ยเราไม่ต้องมองละ
ไม่ต้องไปเทียบ
ค่ะ ปล่อยเข้าไปละ
เพราะเขาขึ้นไปแล้วอันดับ 3 ของโลก
ค่ะ
ค่ะ
ถ้ามองในเรื่องของเขาเรียกว่า IT competitive คือการแข่งขันทางด้านของ IT นะคะ
ค่ะ
อืม
เราก็ปล่อยเข้าไปเพราะเขาโตมานานแล้วนะคะ
ค่ะ
ส่วนที่จะต้องมองที่อยู่ใกล้ๆเราข้างล่างตรงนี้
ค่ะ
ค่ะ
นะคะมาเลเซียเนี่ยปีนี้กระโดดขึ้นไป 11
โอ
อืม
อันดับนะคะ
้ ค่ะ
ขึ้นไปประมาณอยู่ที่ 30 กว่าๆของโลก
หรือเป็นเพราะว่าจำนวน user หรือว่าผู้ใช้เขาเพิ่มขึ้นหรือเปล่าคะหรือว่า
ศักยภาพค่ะ
ค่ะ
อืมศักยภาพของเขา
โครงสร้างและ เขาเรียกว่าศักยภาพในการแข่งขันทางด้าน IT
ค่ะ
นะคะ
อืม
จะเยอะกว่าเราถามว่าเราอยู่ตรงไหน
ค่ะ
เราอยู่ประมาณสัก50นะคะ 50
อืม
ค่ะ
ข้างๆเราตรงนี้ก็คือจะมีฟิลิปปินส์เวียดนาม52 53 อย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะไล่ๆกัน
ไล่ๆกันไปไม่อินโดก็ไล่เราลงไปอีกนิดหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะคะส่วน พี่ๆน้องๆข้างๆคือลาวกัมพูชา
บ้านเพื่อนบ้านเราค่ะ
เมียนมาอันนี้ไม่เป็นไรยังไม่ต้องกังวลกันนักเดี๋ยวก็จะวิ่งตามๆกัน
พม่า ค่ะ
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 มานะคะตรงนี้ถ้าถามว่าอยู่ตรงไหนนะคะกลางๆจะเป็นแบบนั้น
กลางๆค่ะ
อืม
ค่ะ
นะคะ
ค่ะอาจารย์คะจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่อาจารย์บอกว่ามันมีการแข่งขัน
ค่ะ
แล้วมันรุนแรงมากน้อยแค่ไหนคะในเรื่องของเทคโนโลยีหรือว่าในระบบของไอที
รุนแรงเลยค่ะรุนแรง
ค่ะ
อืม
เลยเพราะว่า เรามองกันว่าโครงสร้างพื้นฐานของประเทศเนี่ยมันเป็นตัวร้ายเขาเรียกตัวผลักดัน
ค่ะ
ค่ะ
ให้เกิดการพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจ
อืม
อืม
ถ้ามองกันใน ranking ของขออนุญาตนะคะว่าถ้าเรามองใน
ค่ะ
ranking ของทางด้าน human capital หรือก็
ค่ะ
ค่ะ
พูดว่าศักยภาพของคนทางด้าน
ค่ะ
อืม
IT เนี่ยนะคะ ของทางด้านเอเชียเนี่ยของเราเนี่ยก็ยังเป็นรองสิงคโปร์
ค่ะ
อืม
แต่ว่าก็น่าภูมิใจว่าเรายังดีกว่าเวียดนามนิดนึง
อ๋อ
อืม
นะคะแล้วก็ดีกว่า
กัมพูชานิดนึง
กัมพูชานิดนึง
อืมดีกว่าฟิลิปปินส์
ดีกว่าพม่าเนี่ย
ถูกต้องถูกต้องเพราะฉะนั้นตรงนี้ค่ะเป็นเรื่องที่น่าจะดีใจว่าถ้าเปิด
อืม
AEC แล้วเนี่ยพวกเราก็จะสามารถ
ค่ะ
เราก็ยังไม่ได้ด้อยมากนะ
ที่จะแข่งขันได้ ใช่ถูกต้องถูก
นะคะ
ค่ะ
ต้อง
ทีนี้ความโดดเด่นทางด้านไอทีของบ้านเราถ้าเกิดเปรียบเทียบกันเนี่ยนะคะถ้ามาเปรียบเทียบกับในส่วนของนวัตกรรมแล้วก็ไอทีเนี่ยส่วนไหนที่ประเทศไทยของเรามีความโดดเด่น
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
มากกว่าประเทศเพื่อนบ้านที่อยู่รายรอบเราคะอาจารย์
คงจะเป็นเรื่องของทางด้านของศักยภาพของฮาร์ดแวร์
ฮาร์ดแวร์นะคะ
ฮาร์ดแวร์ก็คืออุปกรณ์ทั้งหลาย
ค่ะ
อุปกรณ์
ใช่ไหมคะ เพราะว่าเราเนี่ยตอนนี้เราโชคดีว่าเรามีความสัมพันธ์ที่ดีกับจีน
ค่ะ อ๋
อืมค่ะ
จีนเนี่ยเข้าไปในยุคที่เขาเรียกว่าอะไรดีล่ะคะ
อ
เมื่อยุคเขาเรียกอย่างนี้ เมื่อยุคตอนประมาณสักศตวรรษที่
ค่ะ
19 คือปี 1900 เนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
เป็นของอังกฤษนะคะปี 2000 เป็นของอเมริกา
อืม ค่ะ
ถามว่าปี 2100 คือศตวรรษที่ 21 เนี่ยเป็นของใคร
ค่ะ
ตอนนี้เขาบอกว่าเป็นของ China
ของ
อ
ของจีน
เป็นของจีน
ืม
แล้วเราก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับจีนนะคะ
ค่ะ
จีนให้เราเป็น hub หลายเรื่อง hub ก็คือเป็นศูนย์กลางของ
ค่ะ
กลาง
ค่ะ
ทุกอย่าง ทั้งทางด้านของผลิตภัณฑ์
ค่ะ
ทางด้านไอทีทางด้านท่องเที่ยว
ค่ะ
ทุกอย่างเลยนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เราได้ประโยชน์ ตรงที่สังเกตไหมเราจะใช้อุปกรณ์ gadget อะไรทั้งหลายเนี่ยถูก
เออราคาก็จะไม่แพงนะคะ
ใช่ราคาก็จะ
ค่ะ
แท็บเล็ตหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ไม่แพง ถึงแม้จะเป็นไม่ใช่ของที่ผิดลิขสิทธิ์หรืออะไรนะคะ
ค่ะ
เป็นของที่ถูกลิขสิทธิ์เนี่ยแต่เราก็ราคาถูก
ค่ะ อืม
เพราะว่า manufacturing ใหญ่ที่สุดเนี่ยอยู่ที่ไต้หวัน
ค่ะ อ๋
ซึ่งทางฝั่ง
ค่ะ
อ
ยุโรปและทางฝั่งอเมริกาเนี่ยมาจ้างไต้หวัน
อืม
ผลิตอ
ทำใช่ผลิ
ค่ะ
า
ต แล้วไต้หวันก็ผลักเพราะความที่ไต้หวันเขาเรียกว่ามี tiny size คือประเทศเล็กมากเลย
เล็กๆมาก
ค่ะ
ใช่ไหมคะเป็นเกาะเล็กๆเขา
ค่ะ
อืม
ก็ผลักเข้าแผ่นดินใหญ่เขาเรียก mainland
อืมอ
ผลักเข้าไปืที่จีน
ม
เพราะฉะนั้นจีนก็จะมีศักยภาพเยอะ
จีนค่ะ ค่ะ
คราวนี้บางทีบางอย่างมันก็
จีนก็เลยผลักมาที่เรา
สามารถที่จะใช่ผลักมาที่เรา
เออเนาะ
เพราะเรามี
ค่ะ
hub เวียดนามเขารับก่อนละเขารับ
ค่ะ อืม
ค่ะ
ก่อนอยู่แล้วเพราะเขาอยู่ริมทะเล ถ้าดู
ค่ะ
เออ
กันทางด้าน geography นะคะคือทางด้านภูมิศาสตร์
ใช่ค่ะเขาติดกว่านะอา
ใช่เขารับไปก่อน มันก็ไหลมาอยู่แล้วล่ะ
อืม
ค่ะ
นะคะทุก
ค่ะ
นะคะ
อย่างเลยทุกอย่างเราสังเกตได้จากของในบ้านเราเนี่ย
ค่ะแสดงว่า
ค่ะ
จะถูกลง
ฮาร์ดแวร์เนี่ยเราเด่นแล้วตัว
อืม
ค่ะ
ซอฟต์แวร์เราไม่เด่นนะคะอาจารย์
นี่แหละเป็นปัญหา นี่แหละถามคำถามนี้ดีมากหนู
เออ ค่ะ
คือซอฟต์แวร์เกิดจากอะไร
ค่ะ
เกิดจากความคิดการสร้างของโปรแกรมเมอร์นะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
บ้านเราเนี่ยข้อจำกัดหนึ่งเลยที่จะพูดอยู่เรื่อยๆ และพูดทุกที่นะคะ คือเรื่องของภาษาอังกฤษ
อ
อืม
เพราะ
ื
ค่ะ
ว่าภาษาในการ
ม
อาจจะบอกว่าเขียนโปรแกรมสมัยใหม่เนี่ยมันก็คือมีรากฐานคำมาจากภาษาอังกฤษ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แต่คราวนี้เนี่ยบ้านเราเนี่ยจะต้องบอกว่าเออเราไม่เคยเป็นเมืองขึ้นมันเกี่ยวไหมมันก็เกี่ยว
ค่ะ
ความที่เราไม่ได้มีภาษาที่เป็นภาษาหลักเป็นภาษาอังกฤษอย่างบ้านเพื่อนๆเรา
อืม ค่ะ
เพื่อนบ้านเรามี
ข้างๆเนี่ย ใช่ไหมเขา
ค่ะ
ค่ะ
ใช้อย่างแม้แต่กระทั่งลาวเนี่ยคนรุ่น young generation เนี่ยเขาจะพูดได้ 3 ภาษาคือลาว
ค่ะ
อังกฤษและฝรั่งเศส
เออ
อืมพูดไทยได้ด้วย
อ๋อถูกต้อง
<laughs> พูดไทยได้ด้วย
พูดไทยได้ด้วยใช่
เออ
ค่ะ
พวกที่เป็น young entrepreneur นะ
ค่ะ
ใช่ไหมเออได้เยอะกว่าเราอีกนะเนี่ย
คือเป็นพวกเจ้าของกิจการรุ่นเนี้ยประมาณรุ่นคุณ
ค่ะ
ค่ะ
โอคุณพัฒอย่างเงี้ยค่ะเขาจะพูดได้หมดเลย
ค่ะ
3-4 ภาษาพูดไทยก็คล่องพูดฝรั่งเศสก็ได้
ค่ะ
แล้วเขาไม่ต้องมีวีซ่าฝรั่งเศสด้วย
อืมอาจารย์บ้าน
เออใช
เขาบิน
เราเนี่ย
่
เข้าไปได้เลย
อาจจะแบบ บ้านเราอาจจะแบบว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ดีกับจีนไงเราก็เลยรักภาษา
เออ
แล้วภาษา
บ้านเราใช่เราก็เลยรักภาษาบ้านเราเหมือน
อืม
ค่ะ
ที่จีนรักภาษาจีน
นะคะ
ใช่ใช่ถูก
ใช่
ค่ะ
ต้องเนี่ยเพราะตรงนี้พอเป็นประตูซะแล้วคือว่า
ค่ะ
ค่ะ
เราภาษาอังกฤษเราใช้ไม่ลื่นไหลต้องบอกว่าไม่
ค่ะ
อืม
ลื่นไหลเหมือนกับมาเลเซียหรือเวียดนามเนี่ย
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยกลายเป็นข้อจำกัดของการพัฒนาคนที่จะเข้าไปสู่ตลาดทางด้านซอฟต์แวร์
อื
เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นเรื่องที่น่าคิดแต่
ค่ะ
ค่ะ
ถ้ามองกันเรื่องสติปัญญานะโอ้
คือจริงๆแล้วคนเราก็เก่งใช่ไหมคะอาจารย์
เราเก่งคนไทยเราเก่งทีเดียวนะคะเรื่องพวกนี้
เพียงแต่ว่าอาจจะขาดแรงขับเคลื่อนหรือว่าแรงสนับสนุนใช่ไหมคะที่จะพัฒนาซอฟต์แวร์ไทยให้มีคุณภาพหรือว่าทัดเทียมกับนานาชาติหรือว่ารวมไปถึงประเทศเพื่อนบ้านนี่
ใช่ ใช่
ค่ะ
ใช่
รวมไปถึงตัวคอนเทนต์ดิจิทัลต่างๆด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
ถูกต้องค่ะถูกต้องที่เราเรียกกันว่าแอปหรือแอปพลิเคชันที่อยู่ในมือถืออยู่
อ๋อ อืม
ค่ะ
ใน แท็บเล็ตหรืออยู่ใน
ค่ะ
iPad อย่างเงี้ยนะคะตรงเนี้ยมันจะต่อยอดกันไปหมด
โอ้โห
ค่ะ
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 อาจารย์คะในปัจจุบันนี้เนี่ยทางไทยเองเนี่ยมันมีความหลากหลายในเรื่องของเทคโนโลยีมากน้อยแค่ไหนแล้วจริงๆแล้วเนี่ยเทคโนโลยีเนี่ยมันมีความสำคัญมากน้อยแค่ไหนคะที่จะพัฒนาหรือว่ายกระดับคุณภาพชีวิตของคนในประเทศของเรา
อันนี้มี2ด้าน
อืม
ค่ะ
ถามอย่างนี้นะคะมี2 ด้านถามว่าเรามีศักยภาพไหมก่อนเรามีศักยภาพไหมแล้วเรามีพื้นฐานของเทคโนโลยีดีเพียงไหนก่อนนะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
คะ
ค่ะ
แน่นอนโยนกลับไปถึงเมื่อกี้บอกว่าเราอยู่ใกล้กับจีน
ค่ะ
จีนเนี่ย มีข่าวมาแล้วว่า shop บาง shop ของ Apple นะคะต้องปิดลงเพราะว่าคือมี shop copy อยู่ข้างๆเห
<laughs> เพียบเลย
มือน
เสรีมาก
ทุกอย่างเลยคือเดินเข้าไปนักท่องเที่ยวเดินเข้าไปนี่แบบว่า
ค่ะ
งงตกลงอันไหนของจริง
งงอันไหนของจริงอันไหนของปลอม
ใช่ไหมในของปลอมอ่ะ
ถูกต้องไหมคะอันนี้มันไอ้ความที่ไหลเข้ามาตรงนี้มันก็ทำให้เราเนี่ยมีพัฒนาง่าย
ค่ะ
ค่ะ
ราคาแค่ไม่กี่พันเราก็สามารถที่จะมีสมาร์ทโฟน
ใช่ค่ะ
หรือมีแท็บเล็ตเหล่านี้แล้วนะคะถามว่าเอ้ยเราไม่ได้มองกันทางวัตถุอย่างเดียวนะเพราะเราเอาวัตถุเหล่านี้มาทำอะไร
ค่ะ
อืม
วัตถุเหล่านี้เป็นเครื่องมือในการสื่อสาร
ค่ะ
อืม
คราวนี้ก็มาถึงส่วนบุคคลแล้วว่าจะเอาไปสื่อสารทางไหน
ค่ะ
ค่ะ
นะคะถ้าบางคนใช้สื่อสารทางด้านการศึกษา
ค่ะ
ก็โอเค
หาข้อมูล
ใช่ไหมคะ
อย่างแบบ
ข่าวสาร
หาข้อมูลข่าวสาร
ว่าแจกแท็บเล็ตให้กับเด็กป.1 อย่างนี้ถือว่า
นะคะ
เออ
เป็นการช่วยยกระดับหรือว่าพัฒนาด้วยหรือเปล่าคะอาจารย์
อันนี้เนี่ยมันพัฒนาสองด้านคือพัฒนาทางด้านของส่วนตัวของเขาในเรื่องของ skill นะคะหรือทักษะในการใช้อุปกรณ์เพราะเขาเป็นยุคที่เขาเรียกว่า
ค่ะ อืม ทักษะค่ะ
IT native แล้ว
อื
คือเกิดมาปั๊บก็สามารถลูดเปิดขยายปาดอะไรได้
ม ซึ่งถ้าไปเทียบกับรุ่น
touch screen
ค่ะ
เราๆเนี่ยตอนนั้นยังเลยกว่าจะได้เรียนคอมพิวเตอร์เนาะ
เรายังแบบว่างงๆเลย เราใช้
ใช่ตอนแรก
เออ
พิมพ์ดีด
เราเห็น touch screen เราก็กลัวว่าจิ้มไปมันจะไหลไปทางไหนอะไรอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมคะเรายังมีเขาเรียกว่ากำแพงอยู่นิดนึงแ
ค่ะ
ค่ะ
ต่ของเขานี่ก็ไม่มีละ generation ใหม่เนี่ยงั้นเขาจะใช้อุปกรณ์พวกนี้ได้
อืม
ค่ะ
คล่องแล้วมันก็ง่ายในการที่เขาจะหาความรู้จากสิ่งเหล่านี้
ค่ะ
นะคะ
นะ
ส่วนอีกมุมหนึ่งก็คือเรื่องที่เขาใช้สื่อส
อ่า
ค่ะ
ารส่วนตัวของเขาเนี่ยแหละ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้มันก็ต้องเข้าไปดูในเรื่องของส่วนตัวแล้วว่า
ค่ะ
มันจะเกิดโทษหรือเกิดเขาเรียกอะไรล่ะคะ overuse ใช้มากเกินไปจนมันไป
ค่ะ
อืม
รบกวนเขาเรียกว่าสภาพชีวิตประจำวันที่เขาต้องทำ
ค่ะ
เออ
กิจกรรมนู่นนี่หรือเปล่า
อ๋อนะคะแต่ว่าแล้วแต่ว่าคนจะไปใช้นี่ไปใช้ในด้านไหนแต่ถ้าเกิดว่าในแง่ของการดำเนินธุรกิจเนี่ยอาจารย์มองว่ามันมีประโยชน์มากด้วยถูกไหมคะ
ค่ะ ใช่ แน่นอนค่ะเพราะมันลด
ค่ะ
cost
ค่ะ
สมัยก่อนเนี่ยเราจะประชาสัมพันธ์อะไรสมมติเราตั้งสมมติครูบอกครูจะขายอะไรสักอย่างหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
หมีน้อยอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
จะโอ้โหจะต้องลงหนังสือพิมพ์ลงทีวีลง magazine
ค่ะ
ค่ะ
สารพัดที่จะให้คนรู้ว่ามีผลิตภัณฑ์หรือ Product ตัวนี้เกิดขึ้นแต่เดี๋ยวนี้เนี่ย ครึ่งวันเรียบร้อยค่ะทำเว็บเสร็จทำ Facebook
ค่ะ
ส่งออกไปทางเว็บไซต์ต่างๆใน อะไรนะคะ
โซเชียลมีเดียทั้งหมดเลย
โซเชียลมีเดียทั้งหมดเลย แล้วก็ในเว็บที่เป็นเว็บบอร์ด เป็นกระดานสนทนา
ค่ะ
ค่ะ
แล้วคุณพี่ Google แกก็น่ารัก แกก็
แกก็
โปรโมทให้เราเรียบร้อยภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมง
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ค่ะ cost คือเท่าไหร่คือศูนย์
อ
อื
ื
ม
คือศูนย์เพราะว่าเราต้องจ่ายค่าอุปกรณ์ค่าอินเทอร์เน็ตอะไรเนี่ยคือพื้นฐานของเราอยู่แล้ว
ม ค่ะ
ค่ะ
เนี่ยทุกคนก็เลยทำธุรกิจโดยเฉพาะ SME ค่ะ
เออเหมาะมากใช่ไหมคะเออ
SME จะเหมาะมากจะเหมาะมากที่
ค่ะ
ค่ะ
จะใช้สิ่งเหล่านี้เป็นพื้นฐานในการสร้างธุรกิจ
ค่ะ
ค่ะ
นะคะก็ทีนี้นะเห็นบอกว่าในส่วนของการดำเนินการธุรกิจโดยการใช้ตัวระบบคอมพิวเตอร์ต่างๆเนี่ยมาติดต่อสื่อสารให้กับลูกค้าถ้าเกิดว่าประเทศเราเนี่ยบ้านเราตอนนี้กับประเทศที่อยู่รายล้อมรอบกันเนี่ยนะคะศักยภาพเนี่ยในการพัฒนาเนี่ยนะคะบ้านเรากับเขานี่มันต่างกันมากไหมคะอาจารย์
ค่ะ มันต่างกันมากไหมมันมี2เลเวล
ค่ะ
ค่ะ
ในเลเวลของโครงสร้างกับในเลเวลของบุคลากรนะคะในเลเวลของโครงสร้างเนี่ยเราแข่งขันได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
เราแข่งขันได้แต่ในเรื่องของบุคลากรและในเรื่องของ e-government คือเรื่องของระบบของรัฐบาล
ค่ะ
ถ้าไปดูในเรื่องของการจัดลำดับนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
บ้านเราเนี่ยในเรื่องของคนเนี่ยก็ยังอยู่ในระดับที่กลางแต่ในเรื่องของระบบ e-government เนี่ยเราค่อนข้างจะล้าหลังอยู่อันดับที่
อืม
ถอยหลัง
76
เออ
ค่ะ
คือก็ไม่เชิงว่าถอยหลังแต่ว่าเรายังไม่ก้าวไปเร็วเท่าที่ควร
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาที่มันเป็น
อืม
e-government เนี่ยมันหมายถึงทั้ง
ค่ะ
AEC เนี่ย government ก็จะต้องคุยกัน
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้ที่เป็นกำแพงเล็กๆอยู่ของเรา
อ๋อ
นะคะที่เราจะต้อง break through ออกไป
ค่ะ
แต่ในเรื่องของ IT Capital คือคนนะคะ skill ของคน แล้วก็ในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานพอไหวอยู่พอไหว
อันเนี้ย พอไหวอยู่เรายังไหวอยู่อ๋
ค่ะ
อยู่พอ
อาจารย์คะ
อค่ะ
ไหวอยู่
แล้วจริงๆแล้วเนี่ยภาครัฐเนี่ยมีส่วนช่วยในเรื่องของการพัฒนาในเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ยมากน้อยแค่ไหนคะอาจารย์
ภาครัฐของเราใช่ไหมคะ
อืมค่ะ
ค่ะ
สังเกตได้จากประเทศที่เขาถูกผลักดันทางด้านเทคโนโลยีเยอะๆเนี่ย
เช่นประเทศอะไรบ้างคะอาจารย์
ค่ะ
ไต้หวันญี่ปุ่น
อืมค่ะ
เซาท์เกาหลีนะคะคือเกาหลีใต้
อืม อืมเกาหลีใต้ค่ะ
ค่ะ
เนี่ยนะคะสามประเทศเนี่ยเขาจะให้งบประมาณทางด้านของ R&D คือ
อืม
อืม
Research and Develop เนี่ย
ค่ะ
เยอะมาก
ค้นคว้าพัฒนาไปเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ใช่ค้นคว้าพัฒนาเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมีเงินลงมาปั๊บเนี่ยมันจะได้องค์ความรู้อะไรใหม่ๆเสมอ
เออ ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันก็จะผลักดันไปทุกด้านนะคะใน
ค่ะ
ค่ะ
ทุกด้านเพราะฉะนั้นตรงนี้รัฐบาลก็อาจจะต้องหันมามองแล้วก็อาจจะต้องให้แต่ก็มีนะคะก็ทราบอยู่ว่ารัฐบาลก็ให้งบประมาณในเรื่องของ
อืม
agriculture ก็คือเกษตรกรรมซึ่งบ้านเรามีเป็นหลักก็พยายามที่จะเอา
อืม
IT ลงไปช่วย
ภาคการเกษตรเหรอคะ
ใช่ภาคการเกษตรมากขึ้นก็มีการเคลื่อนไหวก็เห็นมีงานวิจัยทางด้านนี้อยู่
อืม ค่ะ
ค่ะ
แต่ในภาพรวมของทั้งประเทศเนี่ยยังน้อย
อืม
ค่ะ
คือ
นะคะ
ค่ะ
สิ่งไหนที่เรายังขาดคะอาจารย์แล้วเราจะต้องเร่งพัฒนาเพื่อให้ทันกับประเทศอื่น
ที่ยังขาดใช่ไหมคะก็คือศักยภาพของคนในประเทศเราด้วย
ๆค่ะ อืมแล้วก็รวมไปถึงภาษาอย่างที่อาจารย์
อืม
ภาษาใช่
บอก
ค่ะ
ใช่ค่ะ
อืม
นะคะแต่ทีนี้เขาบอกว่าโดยมากเนี่ยนะคะพวกบรรดา
ค่ะ
นักคอมพิวเตอร์หรือว่านักออกแบบซอฟต์แวร์ต่างๆในบ้านเราหรือว่านักคิดค้นพวกคอนเทนต์ต่างๆในบ้านเราเนี่ยบางทีเนี่ยเขาก็คิดค้นมานะแต่เขาอาจจะแบบไม่มีความสามารถทางด้าน
ค่ะ
ทางด้านเชิงพาณิชย์นะอาจารย์ตรงนี้อาจารย์มองว่ายังไงคะคือคิดมาแล้วเนี่ยแต่จะต่อยอดเนี่ยมันต่อยอดแบบมันค่อนข้างยากอาจารย์มองว่ายังไงคะ
ค่ะ ยาก คือคิดมาแล้วจะต้องไปจดลิขสิทธิ์ก่อนจดลิขสิทธิ์เสร็จปั๊บจะต้องคิดว่าจะไปขายยังไง
ค่ะ
แล้วจะไปแข่งกับซอฟต์แวร์ที่มีอยู่ยังไง
ค่ะ
ตรงนี้ค่ะ มีประเด็นมากเลยว่ารัฐบาลจะต้องช่วย ซึ่งตอนนี้
ค่ะ
n e c t e c h เองและ Software Park เองเนี่ยก็พยายามที่จะกระตุ้น
ค่ะ
หรือแม้แต่ทำเองเลยสร้างซอฟต์แวร์เองเลยขึ้นมาเพื่อที่
ค่ะ อืม
จะช่วยให้เกิดเขาเรียกว่าอะไรนะเกิดธุรกิจจากซอฟต์แวร์นั้นจริงๆนะคะแต่ว่าความที่บ้านเราเนี่ยมันเพิ่งเริ่มในมุมของทางด้านของซอฟต์แวร์
ค่ะ อื ม
ค่ะ
คือเราอยู่สบายมาซะนานอ่ะ
ค่ะ
ก็ย้อนไปเรื่องของลิขสิทธิ์อีกว่าบ้านเราเนี่ยจะมีห้างบิ๊กบึ้มเลยที่ขายซอฟต์แวร์ที่ไม่ถูกลิขสิทธิ์อยู่
ค่
อืม
มันมีทั้งข้อดีและข้อไม่ดีนะ
ะ
ค่ะ
คะ
ค่ะ
คือมองทั้งข้อดีก็คือว่าใช่เราสามารถจะมีซอฟต์แวร์ง่ายๆ ใช้ในราคาที่จิ๊บๆ
เบาๆราคา
ค่ะ
มากๆเบาๆมากๆ
เบา
ซึ่งถ้าเราไปซื้อลิขสิทธิ์เนี่ยมันก็จะกลายเป็น
ๆราคาแพงมาก
ราคาสูงเออใช่
ราคาแพงมากเป็น 100เหรียญ150เหรียญอย่างเงี้ยสมมติ
ค่ะ
2,000 3,000 แต่บ้านเราก็นะอย่างนี้
ค่ะ
เสร็จแล้วมันก็เลยทำให้คนในชาติเนี่ยเกิดความรู้สึกว่าไม่ต้องสร้างอะไรใหม่เองหรอกเดี๋ยวก็มีของถูกๆมาให้ใช้
อืม
ค่ะ
อืม
มันก็เลยกั้นความที่เราจะต้องเรียนรู้จะต้องสร้างเองขึ้นมา
คือเหมือนการปิดกั้นความคิด
เนาะ
ใช่ถูกต้องเป็นการปิดกั้นความคิดของเราเอง
เออแบบนี้นี่เองก็เลยทำให้บุคลากรทางด้านคอมพิวเตอร์มันก็เลยไม่พัฒนาสักทีมันก็เลยไม่โตนะคะแต่ถ้าพูดถึงในภาพธุรกิจภาพรวมเนี่ยปัจจุบันนี้เนี่ยเขาหันมาใช้โลกของการติดต่อสื่อสารทางโซเชียลมีเดียในบ้านเราเนี่ยมากขึ้นถูกไหมคะอาจารย์
ถูกต้อง ใช่ ค่ะ ค่ะ
อ่า
ก็มากที่สุดในโลก
อ่านะคะ
ค่ะ
ต้องบอกว่ามากที่สุดในโลก อาจจะเป็นว่ามันเข้ากับนิสัยคนไทย
ค่ะ
คนไทยเราเนี่ยชอบสนุกสนาน
อืม ค่ะ
ค่ะ
คิดถึงเพื่อนอยากมีเพื่อน meeting อย่างเงี้ยนะคะอยากเห็นเพื่อนทำอะไร ก็เลยกลายเป็นว่า
ค่ะ
ประเทศไทยเราเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งของ Facebook ถ้าจะมองว่าเป็น
อ
อืม
ืม
โซเชียลเน็ตเวิร์กที่ popular ที่สุดของโลก
ค่ะ
ค่ะ
ด้วยนะคะ ไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทย
ค่ะ
แต่ว่าคนไทยทุกคนเนี่ยจะต้องมี Facebook เป็นอย่างน้อย
อืม
แล้วก็เ
ค่ะ
ค่ะ
พื่อนเพื่อนเพื่อนเพื่อนฝรั่งเพื่อนเพื่อนต่างชาติเนี่ยเขาก็จะงงเหมือนกันว่า เอ๊ะทำไมคนไทยเนี่ยจะต้องมี Facebook เพราะสำหรับเขาเนี่ยเขาเป็นแค่การสื่อสารรองๆ
อ๋อ
เพราะเขาจะใช้อีเมลกันเป็นหลัก
ค่ะ แต่ของเราดันกลับใช้ Facebook เป็นหลัก
เป็น Facebook เอาแล้วอย่างประเทศใกล้บ้านเราอย่างพวกพม่ากัมพูชาเขมรเวียดนามพวกนี้เขานิยมเล่นกันไหมคะ
ใช่ ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ
อืม
ไม่เขาก็ใช้ในกลุ่มของเขานิดหน่อยเท่านั้นเอง
ค่ะ
แต่ของเราเนี่ย 24/7 นะคะตี 3 แล้วก็ยังโพสต์กันอยู่
เออ เออยังโพสต์ข้อความ
<laughs> อย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็สั่งงานกันทาง Facebook ก็มีนะคะ
อืม
หรือแม้แต่ตัวเองเนี่ยนะคะที่สอนหนังสือเนี่ยก็ต้องตั้งกลุ่มว่าวิชานี้ต้องมีกลุ่ม
ค่ะ อ๋
เพราะว่าถ้า
อืม
อ
สั่งไปทางอีเมลเนี่ยคุณลูกศิษย์ทั้งหลายก็จะมีทราบ
เออแต่ถ้า Facebook นี่รู้กันหมดเนาะ
จะต้องสั่งทาง Facebook เราก็จะต้องปรับตัวตามเขา
เพราะว่าคุณลูกศิษย์ไม่เปิดเมลแต่เปิดเฟซบุ๊ก
เปิด Facebook ตลอดเวลาจะคลิกไลค์ทันทีที่สั่งการบ้าน
เออเออ ค่ะ
คลิกไลค์ด้วย
ค่ะ
ค่ะจะมีคอมเมนต์ทันทีที่เราสั่งไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
คือทุกคนเลยสมมติว่าคลาสมี 40 เนี่ย
ค่ะ
คือ 100%เลย access Facebook นะคะถามว่าตรงนี้มีข้อดีไหมเออมันก็ดี
ค่ะมันยกระดับคุณภาพชีวิตด้วยไหมคะ
ใช้ ยกระดับคุณภาพชีวิตได้แน่นอน คือ
ค่ะ
อืม
ไม่ตกข่าว
เอาตรงนี้นี่เอง
อืม
ไม่ตกข่าวแต่ถามว่าใช้เยอะไปไหม
อ่า
แล้วก็ใช้ในทางที่ถูกหรือเปล่า
ค่ะ
บางครั้งเนี่ยเราบอกว่าเราดู social network นะคะเราเห็นคนนู้นคนนี้ทำ
ค่ะ
ค่ะ
โน่นทำนี่มันก็เป็นส่วนที่เสริมสร้างประสบการณ์
ค่ะ
และเพิ่มความสุข
อื
happiness
ม
index of happiness เนี่ยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
คือสร้าง ระดับของความสุขในตัวเราว่าเราเห็นเพื่อนทำอย่างนู้นทำอย่างนี้แต่ในมุมเดียวกันมีงานวิจัยเหมือนกันนะคะของต่างประเทศบอกว่า
ค่ะ
ค่ะ
คนบางคนเห็นภาพผู้อื่นแล้วรู้สึก depressed หรือรู้สึกเกิดความ
ค่ะ
ค่ะ
ซึมเศร้าหรือรู้สึกเกิดความ
ค่ะ
อ๋อ
กังวล
เออมันก็ส่งผลต่อจิตใจเนาะ
ส่งผลต่อจิตใจเหมือนกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าค่ะคุณแพทย์ว่า
ค่ะ อ๋อพอดีจะถามต่อว่าอาจารย์คะอย่างการที่เราจะแบบอย่างบ้านเราเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าเราอยากจะพัฒนาของด้านเทคโนโลยีรวมไปถึงอยากจะให้มันช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของเราให้มันดีกว่านี้เนี่ย
ค่ะ
เราจะต้องแบบว่ามีหลักการอะไรบ้างหรือว่าเราจะต้องมีขั้นตอนการเตรียมความพร้อมยังไงบ้างคะอาจารย์
ต้องฝึกความคิดก่อนนะคะต้องฝึกตั้งแต่รุ่นเด็กๆเลย
อืม ค่ะ
รุ่นที่เราเรียกว่าเป็น IT native เนี่ยให้เขาเข้าใจว่าสื่อที่มีอยู่หรือว่าอุปกรณ์ที่มีอยู่เนี่ยเขาจะใช้เพื่ออะไร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช้เพื่อสร้างประโยชน์ส่วนตัวใช้เพื่อเพิ่ม
อืม
เออ
การสื่อสาร
ค่ะ
ค่ะ
บางบ้านถึงต้องกำหนดเวลาว่า
ให้ลูกเล่นกี่โมงกี่
ให้ลูกเล่นกี่
ค่ะ
โมง
โมงกี่โมง
คือการที่มันมีแท็บเล็ตตั้งแต่
ค่ะ
ค่ะ
ยังเด็กเนี่ย
ค่ะ
คือมันช่วยได้ไหมอาจารย์คือจริงๆแล้วมันช่วยได้ไหมคะ
ช่วยในเรื่องของทักษะได้
อืม
ทักษะได้แต่อยู่ที่ว่าคนใช้เนี่ยก็จะไปใช้อะไรอีกทีหนึ่งถูกไหมคะ
ถูก
อืม
with care ต้องบอก with care ก็คือต้องดูแลกันคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองเนี่ย
อืม
ค่ะ
พยายามอย่าเอาคอมพิวเตอร์ไปไว้ในห้องส่วนตัวลูก
ค่ะ
อืม
พยายามให้เขาดูว่าเห็นอะไรแล้วก็
ค่ะ
อย่าไปว่าเขาเดี๋ยวนั้นว่า
อืม
ดินนี้ไม่ดีอะไรเงี้ยปล่อยให้เขาทำไปแล้ว
ค่ะ แสดงว่านะ
ค่ะ
ผ่านไปแล้วค่อยไปคุยกันค่ะ
คะ ค่ะเรื่องของไอทีกับคนไทยแล้วก็รวมไปถึงอาเซียน10ประเทศเนี่ยก็มีความสำคัญอย่างมากคือช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตได้จริงๆแต่อย่างที่อาจารย์บอกว่าจะต้องอยู่ที่คนใช้ว่าเขามีเจตนาจะไปใช้ในทางไหนใช่ไหมคะ
ค่ะ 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 ใช่ ค่ะ
อย่างนี้นี่เองนะคะทีนี้ค่ะในส่วนของข้อกฎหมายต่างๆทางด้านไอทีในบ้านเราค่ะอาจารย์ซึ่งถ้ามีทางบวกแน่นอนว่าด้านลบมันก็อาจจะมีบ้างซึ่งไอทีก็สามารถทำลายนะคะในหลายสิ่งหลายๆอย่างโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาจจะเป็นภาพพจน์นะคะหรือว่าข่าวสารต่างๆที่ไม่ดีออกมาหรือว่ามีการกลั่นแกล้งกันแฮ็กข้อมูลกันในทาง
ค่ะ ค่ะ
Facebook อาจารย์มองเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ยาก
ค่ะ
เพราะว่าจริงๆแล้วอย่าว่าแต่ในประเทศเราเลยนะคะ
ค่ะ
ประเทศอื่นๆในสหรัฐอเมริกาเองที่ว่ามีศักยภาพในการป้องกัน
ค่ะ
ค่ะ
สารพัดแล้วเนี่ยก็ยังโด
โดนแฮ็กเว็บไซต์
อืม
นหรือแม้แต่ค่ายใหญ่ๆอย่าง
แฮ็กข้อมูล
Google Yahoo อันนี้เราเอ่ยชื่อได้เพราะเขาเป็นลำดับต้นๆของโลกเนี่ยก็ยังทำงานกันอย่างเข้มข้นในการที่จะ
ค่ะ
ป้องกัน
ป้องกัน
ค่ะ
เพราะว่าเรามองถึงประเทศข้างๆเราเนี่ยอย่างมาเลเซียเนี่ยนะคะ
ค่ะ
เขาจะตื่นตัวมากเรื่องของ security เพราะไม่รู้บังเอิญอย่างไรแฮกเกอร์ไปอยู่ในประเทศเขาเยอะเหลือเกิน
อืม อ๋อ
แล้วก็แฮกกันข้ามโลกเมื่อสมัยก่อนเนี่ย
อืม
แฮกเกอร์จะอาจจะอยู่ที่จีนหรืออาจจะอยู่ฝั่งที่เป็น
ค่ะ
Cold War คือสงครามเย็นอย่างเป็นรัสเซียนะคะแต่ตอนนี้เนี่ยข้ามมาอยู่ฝั่งเรามาอยู่ทาง
ค่ะ อ๋อ
เนี่ยใกล้ๆเราเพราะฉะนั้นเขาก็พยายามรัฐบาลเขาก็พยายามตื่นตัวที่จะป้องกันตรงนี้
ค่ะ
เหมือนกันบ้านเราก็ยังโชคดีว่ายังไม่ได้มีความเคลื่อนไหวในทางลบมากมายนะ
อืม
ค่ะ
สำหรับเรื่องของ network นะคะ
คือเรียกได้ว่าแก๊งนี้เข้าไปไหนเดือดร้อนประเทศนั้นที่นั่น
อืม อื
ใช
นะคะ อาจารย์มีอะไรอยากจะฝากให้กับผู้ที่ประกอบการธุรกิจทาง
่ค่ะ
SME ขนาดเล็กขนาดกลางไหมคะหรือว่าผู้ประกอบการที่ติดตามชมรายการของเราอยู่ ว่าควรจะให้ความสำคัญกับ
ค่ะ
IT ยังไงนะ
ค่ะก็คงจะฝากว่า ทุกอย่างมา2ด้านนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
กระจกมี2ด้านเพราะฉะนั้นเราโชคดีแล้วที่อยู่ตรงนี้ location ประเทศเราอยู่ตรงนี้นะคะเราได้เปรียบประเทศ
ค่ะ
ค่ะ
อื่นๆเยอะเพราะฉะนั้นใช้สิ่งเหล่านี้ให้เป็นประโยชน์
ค่ะ
นะคะ
อืม
แล้วก็ต้นทุนลดลงแบบนี้เป็นโอกาสดีนะคะควรจะใช้ในการขยายธุรกิจบริการ
ค่ะ
ที่เขาเรียกว่า spread the news
อืม
ก็คือกระจายข่าวของตัวเองออกไปใช้ช่วยนะคะมองว่าตรงนี้มีด้านดี
กระจาย ค่ะ
แล้วก็นำมาใช้ให้เป็นประโยชน์ค่ะ
ค่ะ
นี่นะคะชัดเจนนะคะวันนี้นะคะต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะแขกรับเชิญของเราค่ะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร. Waralak วงศ์โดยหวัง Siricharoen นะคะอาจารย์ประจำสาขาวิชาวิทยาการคอมพิวเตอร์คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจากมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยขอบพระคุณค่ะ
ค่ะด้วยความยินดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะและนี่ก็คือทั้งหมดของรายการเศรษฐกิจติดจอนะคะขอบพระคุณทุกท่านค่ะที่ติดตามรับชมในรายการแล้วพบกันใหม่ในวันจันทร์นะคะสำหรับวันนี้ค่ะคุณโอและดิฉันรวมทั้งแขกรับเชิญคนพิเศษค่ะต้องขอลาไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ณ รัตติกาลอันเงียบสงัด มีเจ้ายักษ์ตนหนึ่งแอบ